ศศิภาคือโรงเรียนสอนอ่านคิดเขียนเชี่ยวชาญศศิภางามตระการสารคุณธรรมนำไทย
ศศิภาพาชื่นชมสอนเด็กประถม วิไลความคิดก้าวหน้าไกลเยี่ยมในปัญญา
ธงเหลืองขาวปราบริ้วสวัยกลิ่นสีทองอุไรเด่นสดใสงามรื่นชื่นตา
ศึกษาดีมีทั้งความคิดก้าวหน้า
เรารักศศิภาแหล่งศึกษาสร้างสุขเก่งดี ศศิภาคือโรงเรียนสอนอ่านคิดเขียนเชี่ยวชาญศศิภางามตระการสารคุณธรรมนำไทย
ศศิภาพาชื่นชมสอนเด็กประถม วิไลความคิดก้าวหน้าไกลเยี่ยมในปัญญา
ธงเหลืองขาวปราบริ้วสวัยกลิ่นสีทองอุไรเด่นสดใสงามรื่นชื่นตา
ศึกษาดีมีทั้งความคิดก้าวหน้า
เรารักศศิภาแหล่งศึกษาสร้างสุขเก่งดี ศศิภาคือโรงเรียนสอนอ่านคิดเขียนเชี่ยวชาญศศิภางามตระการสารคุณธรรมนำไทย
ศศิภาพาชื่นชมสอนเด็กประถม วิไลความคิดก้าวหน้าไกลเยี่ยมในปัญญา
ธงเหลืองขาวปราบริ้วสวัยกลิ่นสีทองอุไรเด่นสดใสงามรื่นชื่นตา
ศึกษาดีมีทั้งความคิดก้าวหน้า
เรารักศศิภาแหล่งศึกษาสร้างสุขเก่งดี ศศิภาคือโรงเรียนสอนอ่านคิดเขียนเชี่ยวชาญศศิภางามตระการสารคุณธรรมนำไทย
ศศิภาพาชื่นชมสอนเด็กประถม วิไลความคิดก้าวหน้าไกลเยี่ยมในปัญญา
ธงเหลืองขาวพราวพลิ้วไสวกลิ่นสีทองอุไรเป็นสดใสงามรื่นชื่นตา
ศึกษาดีมีธรรมความคิดก้าวหน้า เรารักศศิภาแหล่งศึกษาสร้างสุขเก่งดี
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมเราการดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนัง บนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา มาจากบนสวรรค์ ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรตกแต่งความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความเจ้าฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา
หลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบก ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปราร
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาติการบกปากปัตตภีเฮ้ยามรบแล้วก็เต็มที่นะไม่มีทางขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกเพราะน้ำเกี่ยวนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว
และแล้วสีเขียวเราก็จบไปอีกหนึ่งสีขอเสียงปรบมือให้